สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ ผมมีเรื่องราวที่เป็นประเด็นน่าสนใจในสังคมเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังครับ เกี่ยวกับประเด็นของหมอโอ๊คโจมตีรัฐบาล ปิดกั้นนำเข้าวัคซีน เจอหลายฝ่ายนำข้อมูลฟาด ปิดโซเชียลหนี ย้อนพฤติกรรม หนุนม็อบ3กีบ จากกรณีที่สถานการณ์โควิดในประเทศไทยในขณะนี้ ได้มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 จากสถานบันเทิงย่านทองหล่อ ซึ่งทำให้เชื้อโควิดแพร่กระจายไปหลายกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักการเมือง ศิลปิน ดารา นักแสดง นักร้อง โดยในวันที่ 7 เมษายน ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่จำนวน 334 คน ใน 27 จังหวัด เฉพาะกรุงเทพมหานคร 216 คน กลุ่มสถานบันเทิงกระจายไปแล้ว 18 จังหวัด จากกรณีดังกล่าวทำให้มีการพูดถึงเป็นอย่างมากถึงวัคซีนป้องกันโควิด โดยเฉพาะกรณีของนายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ที่ติดเชื้อโควิด ทั้งๆที่มีการฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว และมีกำหนดฉีดเข็มที่ 2 ในวันที่ 7 เมษายน แต่ตรวจพบเชื้อก่อนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากว่าทำไมฉีดวัคซีนโควิดแล้วถึงยังติดโควิด ซึ่งทางแพทย์ได้ออกมาชี้แจงแล้วตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดทางด้านนายแพทย์สมิท อาริยสกุล หรือหมอโอ๊คได้ออกมาพูดถึงกรณีของวัคซีนโควิด หลายคนมองว่าเหมือนเป็นการเหน็บรัฐบาลว่าปิดกั้นการนำเข้าวัคซีนป้องกันโควิด โดยหมอโอ๊คได้บอกว่า นาทีนี้แล้วอยากทราบจริงๆว่าทำไมยังไม่รีบเปิดกว้างวัคซีนเข้ามาเพิ่มอีกครับ ตัวเลขข้อมูลของต่างประเทศก็เห็นพอสมควรแล้ว ขอความเห็นจากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆผู้รู้ด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้เข้าใจอะไรผิดไป เชื่อว่าประชาชนต้องการคำตอบครับ และกล่าวอีกว่า เท่าที่ทราบล่าสุดเหมือนรอบนี้เป็นสายพันธุ์อังกฤษ ที่การป้องกันด้วยซิโนแวคน่าจะได้น้อย ควรคิดถึงตัวเลือกอื่นๆด้วยหรือไม่ครับ ซึ่งทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก จนต่อมารองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวว่า ข้อเสนอวัคซีนเสรีต้องทำความเข้าใจพื้นฐานก่อนค่ะว่า รัฐไม่ห้าม แต่เอกชนหาวัคซีนไม่ได้ ผู้ผลิตหลายรายก็ไม่ขายให้รายย่อย หากรายใดทำได้อย.พร้อมออกใบอนุญาต แทบทุกประเทศรัฐบาลเป็นผู้จัดหาและนำเข้าวัคซีน ตอนนี้ยังไม่มีประเทศไหนที่ให้ซื้อวัคซีนกันเองแบบ commercial ซึ่งล่าสุดในวันนี้ นางสาวไตรสุรีก็ได้กล่าวถึงกรณีที่ยังมีการเผยแพร่ข้อมูลที่คลาดเคลื่อนให้ประชาชนเกิดความสับสนโดยต่อเนื่องว่า รัฐบาลผูกขาดการนำเข้าวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 อยู่ที่ผู้ผลิตไม่กี่บริษัท และยังแสดงข้อความที่ทำให้เข้าใจว่ารัฐบาลปิดกั้นไม่ให้เอกชนนำเข้าวัคซีนนั้น รัฐบาลขอย้ำอีกครั้งว่า รัฐบาลไม่ได้ผูกขาดการจัดซื้อวัคซีนเพียงบางบริษัท และไม่ได้ปิดกั้นที่เอกชนจะนำเข้าวัคซีนแต่อย่างใด ทั้งนี้ประเด็นที่ทุกฝ่ายต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อน ขณะนี้คือความต้องการวัคซีนป้องกันโควิด -19 จากทุกประเทศทั่วโลกมีสูงกว่าความสามารถในการผลิตของผู้ผลิตทุกราย หรือเรียกว่า demand มากกว่า supply ตลาดเป็นผู้ขายไม่ใช่เป็นผู้ซื้อ และผู้ผลิตทุกรายซึ่งผลิตวัคซีนด้วยมาตรฐานสากล ได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกที่ทำการสั่งซื้อไว้แล้วเป็นหลักเท่านั้น ทั้งนี้จากการที่หมอโอ๊คได้ออกมาพูดเรื่องวัคซีนในครั้งนี้นั้นทำให้หลายฝ่ายได้ออกมาชี้แจงและย้ำว่ารัฐบาลไม่ได้ปิดกั้นในเรื่องของการนำเข้าวัคซีน และยังมองว่าหมอโอ๊คออกมาเคลื่อนไหวเพื่อโจมตีรัฐบาลในเรื่องของวัคซีนโควิด เหมือนที่ม็อบ3กีบได้เคลื่อนไหวก่อนหน้านี้หรือไม่ ซึ่งขณะนี้มีรายงานว่าช่องทางโซเชียลมีเดียของนายแพทย์สมิธได้หายไปจากระบบแล้ว คาดว่าอาจจะเป็นการระงับการเผยแพร่ชั่วคราว แต่ชาวเน็ตก็ได้แคปหน้าจอข้อความดังกล่าวเอาไว้ทัน ย้อนก่อนหน้านี้ที่มีการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2563 เพื่อชุมนุมเรียกร้องประชาธิปไตยของกลุ่มเยาวชนและคนทั่วไปที่พากันออกมาแสดงจุดยืนยืนชู 3 นิ้วต่อต้านเผด็จการกันอย่างมากมาย จนเจ้าหน้าที่ตำรวจตัดสินใจฉีดน้ำเพื่อสลายการชุมนุม จนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก ในกลุ่มดารานักแสดงก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความต่อต้าน โดยบอกว่าเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรง โดยหมอโอ๊คก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวในครั้งนี้ด้วย โดยโพสต์รูปพื้นที่ดำพร้อมแสดงจุดยืนว่าไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรงและขอให้ทุกคนปลอดภัย ประวัติของหมอโอ๊คหรือนายแพทย์สมิธเป็นบุตรของนายสมบูรณ์อารยสกุลชาวโคราช รองผู้ว่าการพัฒนาการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กับนางรวมจิตอารยสกุล เขายังเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพัชระปัญญายง พิธีกรผู้ประกาศข่าวโทรทัศน์ จบการศึกษาจากโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษา แล้วจึงเข้าศึกษาระดับอุดมศึกษาที่คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากนั้นก็ได้ศึกษาต่อปริญญาโททางด้านตรรกวิทยา หรือผิวหนังที่ศูนย์ผิวหนังคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เขาเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าประกวด CLEO Brescher ปี 2004 จากนั้นก็เริ่มถ่ายแบบและโฆษณาให้กับสินค้าทั้งในประเทศ และต่างประเทศ ต่อมาก็เป็นพิธีกรรายการรถโรงเรียนของแกรมมี่เทเลวิชันล่าสุดกับการเป็นหนึ่งในนักร้องในอัลบั้ม Voice Mail และส่งเพลงซื้อกุหลาบให้ตัวเอง และวูบหนึ่งในคืนเหงา ต่อมาได้ออกอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรก How Are You ซึ่งก็มีเพลงที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนั้น คือเพลงความคิดถึงห้ามกันไม่ได้ และก็ได้นำเพลงซื้อกุหลาบให้ตัวเอง จากอัลบั้ม Voice Mail มาร้องใหม่ในสไตล์ของตัวเอง ชีวิตส่วนตัวเขาได้สมรสแล้วกับนางปานิสรา อารยสกุล ดีเจชาวไทย จดทะเบียนสมรสเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2557 มีพิธีฉลองมงคลสมรสขึ้นเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2557 มีลูกฝาแฝดชายหญิง ชื่อว่าอลินกับอลัน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ